ได้ หนึ่ง
ไม่ได้เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกับผมพี่และ
พี่แพรวค่ะ
ในช่อง wp diary ค่ะ วันนี้นะคะเราเปลี่ยนสถานที่เพราะว่าอยู่ๆพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้กับวันวาเลนไทน์แล้วเนอะถ้าเราอยากจะเก็บภาพสวยๆตามใน Pinterest ที่เราดูกัน เราจะต้องทำอะไรบ้าง พี่ก็เลยให้พี่แพรวไปหารูปที่เป็นการถ่ายรูปคู่แบบหวานแหววหวานแหววมาดูดิว่าเราจะถ่ายแบบนั้นได้บ้างไหมและต้องทำอะไรบ้าง
ใช่
พี่แพรวก็เลยไปหามาเว้ยมีกี่รูปนะ
ถูก มีสี่รูป
มีสี่รูป มันจะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆในบ้านเนาะใช่ไหม
ใช่ก็คือในในรอบเนี้ย ในคลิปเนี้ย พี่จะเน้นเป็นห้องครัวเป็นหลัก และเดี๋ยวถ้าเกิดกระแสตอบรับดีงวดหน้า
เราจะเปลี่ยนห้องกันอย่าอย่าห้องครัวนี่วันนี้นางจัดห้องใหม่เลยเราแบบวันนี้ทำอะไรอ่ะอ๋อเก็บของเก็บของลืมไปอ๋อใช่ที่ต้องเก็บเพราะว่าวันนี้มีธีมถ่ายถ่ายรูปในห้องครัวเหรอ
เป็นห้องนอน ใช่
ผักชีสุดๆอ่ะมาไหนการบ้านทำไมถึงเลือกรูปที่หนึ่งคะ
ห้องครัวเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังพวกที่ <laughs> เป็นซีรีส์ต่างประเทศอย่างเงี้ยที่เวลาผู้หญิงผู้หญิงแบบหันผัก
อ่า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 
ว่าไงอย่าค่ะคุณผู้ชาย
อ่า
อ๋อไม่ใช่ผิดเรื่อง
นี่เรื่องอะไรเนี่ยพี่กำลังจะเล่นแบฮัก ตืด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 เขามีโอบเขามีโอบ
เออเขามีโอบเขามีอะไรอะไรเงี้ยเออดังนั้นเนี่ยฉากห้องครัวเนี่ยเป็นฉากที่
โรแมนติกโรแมนติกเราต้องคว้ามา
ถูก ถูกต้อง
อ่าแล้วภาพที่หนึ่งเป็นอย่างไรคะรูปแรกนะคะ
ภาพที่หนึ่งอืม
inspire ทำไมถึงเลือกรูปนี้มาคะ
พี่เวฟอ่ะมันจะชอบขี้เขินเว้ยเวลาอยู่ในคืออยู่ต่อหน้ากล้องคุยอย่างเงี้ยได้นะเว้ยแต่เวลาถ่ายรูปอ่ะสมมติว่าเราอ่ะบังคับมันว่าเฮ้ยต้องใกล้ๆเว้ยแล้วมองหน้าหรืออะไรเงี้ยเออไอเวฟมันจะแบบเนี่ยคล้ายๆกับ
อยากค่ะ
คล้ายๆกับผู้ชายในรูปเว้ยที่แบบมันจะชอบทำอะไรแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
อยาก อยากค่ะ
อืมนั่นแหละ
เกลียดอ่ะเอามามาไหนลอง
เธอเป็นถูละกันอะคนอย่างเธออะเช็ดเช็ดโต๊ะ
ถูเหรอให้ละ นี่มันชีวิตจริงนี่มันไม่ใช่เช็ดสะอาดแล้วเนี่ยนี่คือชีวิตจริงเลยนะเนี่ยพี่เนี่ย
เช็ดโต๊ะ เฮ้ยเงียบๆได้ปะ
ดูสิเจ้านายเขาว่าเราอะเช็ดแบบเซ็กซี่
อืมนั่นแหละ
เช็ดยังไงให้ดูเซ็กซี่เช็ดแบบเบียดเบียดอะเช็ดแบบแมนๆเฮ้ยไม่วะเช็ดแบบเขินบ้านะ
เดี๋ยวพวกพี่อ่ะจะถ่ายเป็นแบบวิดีโอก่อนนะก็คือเดี๋ยวที่ภาพที่หนูจะเห็นอ่ะก็คือจะเห็นเป็นภาพแนวตั้งเออแล้วพี่ก็จะไปแคปแบบแชะอีกทีนึง
เออ เหมือนเนี่ยอ้า
อ่ะ
อัน
พร้อมหรือยังเดี๋ยวนะเธอต้องทำท่าอย่าอายฉันต้องทำท่านี้อ่ะ
เอาค่ะ เธอบอกอะไรเรา
หนึ่งสองสาม เออฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยังครบยังวะ
ครบแล้วมั้ง
อ่ะได้ภาพแรกแล้วนะภาพสองภาพสอง
อ่า ภาพสอง อ๋อ พิงพิงพิง
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอออยู่มุมนี้สักมุม
โอเค ใช่อ่ะอย่างงี้ แล้วก็อย่างงี้แล้วก็อย่างงี้
แข็งมากแข็งมาก
เดี๋ยวนะ
นี่เหนื่อย
เฮ้ยใส่จะตัว
อ่ะอ่ะเราไม่เขินเราเป็นแฟนกันเนาะเราเป็นแฟนกันใช่ไหม เราเป็นแฟนกันเนาะ
เราไปแฟนกันสิ
เราเหมาะเป็นผู้หญิงมากกว่าอีกอ่ะเธอดิลองไหม
เอาเหรอ
อืม
ได้ หนึ่ง
ไม่ได้เหรอเออไม่ได้ไม่ได้ อ่ะโรแมนติกโรแมนติกโรแมนติกเขาเขาจะเป็นนี้อัดอยู่อัดอยู่
นี่เราอัดหรือยังเนี่ย อ่ะต้องเอียงเอียงตัว พร้อมยัง
เออ เดี๋ยว พี่เพียวคือแบบตัวแข็งมากเว้ยอันนี้มันจะมีแบบความแบบเออพิงแล้วก็เออเอี้ยวมาอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ไม่กำลังกำลังจะเยี่ยมคือแบบฉันปวดหลัง
เล่นเกมเหรอคือ ตืดตืด
พร้อมยัง
หันมาแบบน่ารักแบบไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบโอเคเย้ ไม่เคยถ่ายรูปอะไรแบบนี้เลยอ่ะไม่เคยไม่เคยคิดจะแบบถ่ายรูปอะไรแบบนี้เลยเว้ย วันนี้ไฟมันจะแปลกๆแล้วนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ่ายรูปที่บ้านอะไฟมันก็ต้องพร้อมเหมือนกันนะ เออเพื่อเวลาเราพี่แพรวเคลื่อนไหวจะได้ เหมือนออกกำลังกาย
อ่ะอ่ะ
อ่ะรูปรูปรูปถัดไป
ภาพต่อไปภาพที่สาม
เฮ้ย
โอ้โห รูปนี้พี่แบบชอบ มันต้องไกลเว้ยใช่เพื่อที่จะเห็น
ไม่เป็นไรเราหันหันทิปหันทิป
อ๋อเหรอเธอทำอย่างนี้ได้เหรออ่ะสมมติ
เออหันทิปได้แย่เราหันทิป
สมมติ
เธอให้เราอ่านหนังสือก็ได้มั้งแบบเออเหมือนอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หรอ
เออ
อ่ะอ่ะแล้วทำยังไงนะเราต้องตัวเล็กอะ
แพรว
อ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อนี่คือเราเรา
เออ
เธอไม่ต้องแหย่หรอกเธอเอาตามไซส์เธอนั่นแหละ
ไม่
ให้มันเป็นความจริงหน่อย
ดูสัดส่วน
สัดส่วน ตดอัดเลย
อ่ะขึ้นมาอีกแหละ
อ่ะ หรอ เราก็ทำเป็นไม่สนใจอย่างเงี้ยหรอ
อืม
เราดูเขียงโอ้เขียงดูดีนะ
เธอต้องเธอต้องอมยิ้มเธอต้องอมยิ้มเธอต้องก้มลงแล้วอมยิ้ม
เอายิ้มก้มลงมากเขาเห็นคางสองชั้นไหม หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะ
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้แล้วได้แล้วแคปแคป
อ๋อ
ตรงนี้ไม่ได้หรอตรงนี้ไม่ได้หรอตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะตรงนี้เราจะเป็นแบบมุมที่แบบ
โอเค
เฮ้ยเกือบไม่มิดแล้วอะ
อืมอืมอืม
เกือบไม่มิด ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเคยแน่จริงๆไม่เคยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่แพรวเลยนะ แบบน้อยมากอะ น้อยมากน้อยมากที่ทำอะไรแบบนี้อ่ะต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ
จริง ถ้านั่งลง
นั่งพื้นหรอ
โอเค
เย่เย่ เย่
ดูดูอันเนี้ยดูเธอผอมดูเธอตัวเล็กอ่ะ
ลองตัวเล็กเตะ
เธอแล้วก็เราก็ต้องชันขาเหมือนกันแล้วเธอก็ต้องเอามือ เธอก็ต้องเอาอย่างนี้
นั่งยากมากเลยอ่ะ
แล้ว เออไม่มีแก้วเลยอ่ะ
ไอ้ อ่ะถือมือเราไปเป็นเหมือนแก้ว
คือปลากระป๋องอยู่ตรงใกล้ๆตัว
<laughs> เอ้ยน่ารักเขาต้องเหมือนแบบเขากินกาแฟหรืออะไรอย่างงี้เธอถือสองมือ
อ๋ออ๋อแล้วแล้วเราต้องโอบโอบคอเธอเหรอ
เธอต้องโอบเหรอไม่โอบไม่ได้จับถ้วยกาแฟหรอท่าประหลาดมาก
อือ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ อย่างนี้เหรอ
<laughs> เออ หน้าเราต้องใกล้กว่านี้ป่ะหน้าเราใกล้กว่านี้ป่ะ
ทำไมตัวเรามันห่อๆไม่เหมือนกับในนั้นเลยวะเพราะว่ามุมปวดหลังอ่ะอ่ะ
ก้มตัวไม่อ่อนเท่าเขาเลย
ถ่ายวิดีโอ
แย่แย่
เนี่ย
ค้างค้างสุด อ่ะหลังจากที่ได้ลองทำนะคะไอ ถ่ายรูปตาม Pinterest อะเรารู้แล้วว่าเขาใช้ ความวิริยะอุตสาหะพอสมควรเลย
ไม่หรอก
สำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะ
คือที่จริงอ่ะถ้าบ้านใครที่แบบสวยอยู่แล้วคือแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วอ่ะก็อาจจะไม่ได้วิริยะอุตสาหะมากและใครที่ถ้าตัวอ่อนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนถ่ายรูปเก่งอยู่แล้วก็จะไม่วิริยะอุตสาหะมากแต่พวกพี่มันไม่สักอย่างเลยนั่นเอง
มัน ใช่แล้วถ้าสมมติน้องๆคนไหนที่อยากจะแบบเอออยากลองถ่ายรูปกับแฟนแบบหวานๆจริงๆก็แค่ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายได้เลยไม่ต้องจัดธีมอะไรขนาดนี้หรอก
มันก็แล้วแต่อย่างอย่างพี่ที่แบบเป็นคนชอบ
จริงการถ่ายรูปของพี่แพรวคือต้องแบบต้องดีคลีนข้างหลังคลีนสบายลายคมเลยแบบแพรวถ่ายไปเถอะมันคือ memory
มันก็คือแล้วแต่แบบแบบเขาเรียกอะไรอะถ้าสมมุติว่าเราต้องการความ commercial แบบ เหมือนเอาไว้ถ่ายโฆษณาหรือว่า
อ่ะถ่ายเป็นแบบงานธีมระลึกวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็สำหรับสายพี่แพรวเขาคงชอบแต่สำหรับพี่เฉยๆมาก
ม ใช่พี่เว็บเขาไม่หาเหวอะไรทั้งสิ้นนะคะ
พูดจางี้ใส่น้องได้ไงพูดไม่พอเลยเออ
ทอมดี้นะใช่นะ
นะใช่ไหม สำหรับพี่นะก็คือขอให้ถ่ายอยากเก็บความทรงจำอะไรถ่ายไปเลยไม่ต้องแบบรอให้มันสวยแล้วค่อยถ่ายถ่ายไปเหอะจริง
สำ สำหรับพี่นะก็คือถ้าเกิดว่าอยากให้มันสวยโดยที่ไม่สมมติแฟนไม่ค่อยอินด้วยอะจับมันแต่งตัวจับมันทำทุกอย่างเราทำเอง จะเกิดขึ้นได้
อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่มีแฟนที่เขาชอบถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะก็ยอมยอมเขาหน่อยเราไม่มีไอเดียก็ให้เขาไปหามาแล้วก็เดี๋ยวให้เขาจัดให้เขาก็จัดให้แล้วเราก็แค่เป็นตุ๊กตาให้เขาถ่ายแค่นั้นแหละ
ใช่
นั่นแหละเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ไปปิดกล้อง